สมัครงานยังไม่ได้ถ้าเรายังไม่รู้จัก รัฐต่างๆของออสเตรเลียและก็สภาพอากาศนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ก็จะมีปัญหาเขาก็เลยเลือกนครแคนเบอร์ราอยู่ตรงกลางระหว่าง ซิดนีย์กับเมลเบิร์นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้มี เรื่องจะมาคุยให้ทุกคนฟังค่ะมาทำให้ความรู้กับทุกคนนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปคลิปก่อนนะคะว่าเราคลิปนี้เราจะพาสมัครงาน แต่ เราจะสมัครงานยังไม่ได้ถ้าเรายังไม่รู้จัก รัฐต่างๆของออสเตรเลียและก็สภาพอากาศนะคะ เพราะว่าการที่เราได้รู้สภาพอากาศมันจะช่วยให้เรา ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเราจะเลือกดูหรืออยู่หรือไปทำงานในรัฐไหนของออสเตรเลียนะคะ วันนี้จะมาแนะนำทุกคนนะคะว่าอากาศรัฐไหนเป็นยังไงมั่ง แล้วก็ชื่อของแต่ละรัฐแล้วก็เมืองหลวงของแต่ละรัฐนะคะ ค่ะแล้วก่อนที่เราจะมา ฟังเรื่องเกี่ยวกับอากาศนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ มาฟังของ ซิดนีย์ก่อนนะคะ ก็คือ รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ เมืองหลวงก็คือซิดนีย์นะคะ ก็สภาพอากาศนะคะ ฤดูร้อนก็คือช่วงเดือนมกราจะเป็นเดือนที่อากาศนะคะ อุ่นที่สุดอุณหภูมิก็ประมาณ 18-25 องศานะคะ ค่ะสำหรับที่ซิดนีย์นะคะ ก็อากาศจะมีค่อนข้างหนาว นะคะ จะเป็นช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภานะคะ แล้วก็ใบไม้ร่วงหรือว่า autumn ก็จะมีนาถึงพฤษภานะคะ แล้วก็ฤดูหนาวนี่ก็คือมิถุนาถึงสิงหาหนาวนี่คือหนาวจน <coughs> เรียกได้ว่า หิมะตกก็มีนะคะ คือหนาวมากๆ หนาวติดลบนะคะ หนาวแบบน้ำค้างแข็งไปเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คือกันยาถึงพฤศจิกาก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือสำหรับคนที่จะไปทำงานที่รัฐนิวเซาท์เวลส์หรือซิดนีย์นะคะ ก็ต้องเตรียมใจเรื่องความหนาวนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงอีกรัฐหนึ่งก็คือที่นี่ นะคะ ก็คือ รัฐวิกตอเรีย เมืองหลวงของรัฐวิกตอเรียก็คือเมลเบิร์นนะคะ นครเมลเบิร์น ที่เมลเบิร์นอากาศก็ไม่ต่างจากซิดนีย์มากนะคะ แต่จะ ที่ซิดนีย์อากาศจะดีกว่าเมลเบิร์นนิดหน่อย เมลเบิร์นจะหนาวกว่านะคะ แล้วก็ช่วงฤดูร้อนก็เช่นเดียวกันค่ะ เดือนธันวาถึงเดือนกุมภา ฤดูใบไม้ร่วงก็มีนาถึงพฤษภา ฤดูหนาวก็คือมิถุนาถึงสิงหานะคะ แล้วก็ ฤดูใบไม้ผลิก็กันยาถึงพฤศจิกา แต่ถึงยังไงนะคะ ฤดูใบไม้ผลิที่นี่ก็ยัง หนาวนะคะสำหรับปีนี้เป็นสปริงที่หนาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ที่เมลเบิร์นนะคะ จะหนาวมากๆ จะมี ที่ให้เราไปสกีภูเขาสกีเยอะมากเลยนะคะ แล้วมาอีกที่หนึ่งก็คือ ควีนแลนด์ค่ะควีนแลนด์เมืองหลวงของควีนแลนด์คือบริสเบนนะคะควีนแลนด์นี่อากาศจะคล้ายๆไทยเลยค่ะ มีหนาวบ้างนิดหน่อยแต่ไม่มากนะคะ ก็คือที่ควีนแลนด์นะคะจะอากาศร้อนขึ้นไปถึง 30 องศานะคะ ในฤดูร้อนนะคะทุกคน แต่บริสเบนนี่ก็คือเคยไปมาแล้วนะคะ <coughs> ในช่วงของบริสเบนเขาจะมี เขาเรียกอะไรอะ ฟาร์มไร่อ้อยป่าอ้อยใช่ไหมคะเหมือนไทยเลยพอไปถึงเขตช่วงในเขต ควีนแลนด์แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าขับรถอยู่ในประเทศไทยค่ะทุกคน เพราะว่ามันสองข้างทางป่าอ้อยนะคะ แต่การทำฟาร์มที่นู่นก็คือจะ ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่หนาวมากไม่เหมือนฝั่งนิวเซาท์เวลส์หรือว่าฝั่งวิกตอเรียนะคะ แต่วิกตอเรียฝั่งเราจะ มีฟาร์มเยอะฝั่งวิกตอเรียก็จะมีพวกฟาร์มแกะฟาร์มเนื้อไอ้วัวเนื้อวัวนม เช่นเดียวกันกับนิวเซาท์เวลส์นะคะ อาจจะมีฟาร์มผลไม้ด้วย ผลไม้อาจจะเป็นพวกเบอร์รี่อะไรพวกนี้เชอร์รี่อะไรพวกนี้นะคะ แต่ก็คือถ้าเก็บผลไม้ฤดูการเก็บผลไม้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สปริงย่าง summer ก็คือไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่เราเก็บผลไม้ แต่ว่าถ้า ใครเลือกที่จะไปทำงานฟาร์มผักนะคะ คุณได้ทำงานช่วงหนาวหนาวแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ มาถึง อีกรัฐหนึ่งนะคะ <coughs> ACT ค่ะ อันนี้คือเมืองหลวงของออสเตรเลียนะคะทุกคน หลายๆ คนอาจจะคิดว่าซิดนีย์คือเมืองหลวงของออสเตรเลีย แต่ไม่ใช่นะคะ เมืองหลวงของออสเตรเลียคือ ACT คือนครแคนเบอร์ราค่ะ แคนเบอร์ราใช่ค่ะ จำไว้นะคะทุกคน แคนเบอร์ราก็จะมีอากาศคล้ายๆกันกับ นิวเซาท์เวลส์แล้วก็วิกตอเรียนะคะ บางทีอาจจะหนาวกว่าวิกตอเรียก็ได้ เพราะว่าแคนเบอร์ราเนี่ยเป็นเมืองอยู่ ล้อมรอบด้วยหุบเขานะคะ ก็คือ เมื่อก่อนนะคะ รัฐวิกตอเรียกับรัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งก็คือเราจะเรียกเมลเบิร์นกับซิดนีย์เนี่ยนะคะเขาก็คือแย่งกันจะเป็นเมืองหลวง มีการถกเถียงกันนะคะว่าเออเมืองฉันใหญ่กว่านะ เศรษฐกิจดีกว่า ฉันต้องได้เป็นเมืองหลวง ทางฝั่งเมลเบิร์นออสเตรเลียก็ไอเมลเบิร์นวิกตอเรียก็บอกไม่ไม่ฉันสิฉันเศรษฐกิจที่นี่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ ก็เลยมา รัฐบาลก็เลยมาตกลงกันว่าโอเค ถ้าเราจะเลือกตั้งเมืองหลวงให้เมืองหลวงเป็น ระหว่างเมืองใดเมืองหนึ่งก็จะมีปัญหาเขาก็เลยเลือกนครแคนเบอร์ราอยู่ตรงกลางระหว่าง ซิดนีย์กับเมลเบิร์นนะคะ ทุกคน อยู่ท่ามกลางหุบเขา เป็นเมืองหลวง แล้วก็มีประชากรประมาณแค่400,000 คนค่ะ ในเมืองหลวงของออสเตรเลียนะคะ อากาศคล้ายๆกันเลยค่ะ มีหน้าหนาว หน้าร้อนเลียนะคะ เซาท์ออสเตรเลีย รัฐเซาท์ออสเตรเลียก็คือเมืองหลวงของเซาท์ออสเตรเลียก็คือแอดิเลดนะคะแอดิเลดนี้ก็คือ ไม่หนาวมากนะคะ อากาศกำลังพอดีเลยค่ะ หน้าหนาวของเขาก็ไม่หนาวถึงกับว่า ทำงานยากเหมือน นิวเซาท์เวลส์กับวิกตอเรียนะคะ ค่อนข้างอุ่นนะคะ มีสี่ฤดูเหมือนกันนะคะ ร้อนใบไม้ร่วง หนาวแล้วก็ใบไม้ผลินะคะ ก็คือ รัฐนี้ก็ไม่ค่อยร้อนด้วยค่ะ ของแอดิเลดก็คือแค่สูงสุด 29 องศานะคะ แล้วมาถึงรัฐนี้เลยค่ะ รัฐเล็กๆ แต่มีความอุดมสมบูรณ์ของเราก็คือแทสเมเนียนะคะ เป็นรัฐที่หนาวที่สุดของออสเตรเลียค่ะ แทสเมเนียนี่ก็คือติดลบตลอดนะคะ อากาศร้อนสุดของแทสเมเนียก็คือ 21 องศานะคะ ในหน้าร้อนแล้วมีคน ลืมบอกไป เมืองหลวงของแทสเมเนียก็คือโฮบาร์นะคะโฮบาร์ เป็น แทสเมเนียเขาบอกว่าเคยมีประวัติมีหิมะตกที่แทสเมเนียในฤดูร้อนค่ะทุกคน ใช่ฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ ฟังแล้วดูจะหนาว น่าถ้าจะหนาวมากๆเลยนะคะ แล้วอีกรัฐหนึ่งที่เป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียก็คือเวสต์ออสเตรเลียนะคะ รัฐนี้จะมีเวลาต่างจากเมลเบิร์นนะคะ อยู่ น่าจะ3 ชั่วโมง ไม่ใช่สิ เอาเป็นต่างจากไทยนะคะ แค่1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง แต่ว่าของเมลเบิร์นนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวจะต่างอยู่4 ชั่วโมงเอ้ย3 ชั่วโมง ถ้าเป็นฤดูร้อนจะต่างอยู่4 ชั่วโมงนะคะ ก็คือไทยตามเวลาของที่นี่นะคะ ที่เพิร์ธก็หนาว แต่ไม่มากเหมือนกันค่ะ ที่เพิร์ธก็จะเป็นรัฐที่ใหญ่มาก แล้วเขาก็จะมีกฎมีระเบียบของเขาเยอะๆเยอะมากๆค่ะ ของเวสต์ออสเตรเลียนะคะ แต่อากาศไม่หนาวเลยค่ะ อากาศระหว่าง10 18 12 องศานะคะ ต่ำสุดของเพิร์ธก็คืออยู่ที่ 12 องศา ขึ้นมาร้อนร้อนสุดระหว่างวันก็อยู่ที่ 20ถึง25 องศานะคะ คืออากาศสบายสบายเลยค่ะที่เพิร์ธ แล้วก็อีกอย่างก็คือที่ ดาวิน Northern Territory นะคะเธอ เป็นเมืองจระเข้นะคะ อันนี้เราเพิ่งไป holiday มาเมื่อ สอง กี่เดือน 4 เดือนที่แล้วนะคะ เป็นเมืองจระเข้เพื่อนๆจะกลับไปดูวิดีโอไอคลิปที่เราไปเที่ยวดาวินกันมาก็ได้นะคะ ดาวินนี่คือ รัฐที่ร้อนที่สุดของออสเตรเลียนะคะ ก็คือไม่มีฤดูหนาวเลย วันนั้นที่ไปนะคะ เป็นฤดูหนาวของเขาเขาบอกฤดูหนาวของเขาแต่ ยังร้อนสุดๆสำหรับเรานะคะ ก็คือเหมือนไทยมากๆ อากาศเหมือนที่ไทยเลยค่ะ ไม่มีฤดูหนาวนะคะ มีแค่ฤดูฝนและก็ฤดู ร้อน ฤดูแล้งแค่นั้นนะคะ เหมือนไทยมากๆเลยค่ะ แต่ ที่นี่ฟาร์มมะม่วงนะคะ ฟาร์มผลไม้ที่เป็นผลไม้ไทยเขาสามารถปลูกได้ที่นี่ แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรผลไม้ที่ขายที่ปลูกที่ดาวินนะคะ ถ้าส่งมาขายที่ ทั่วๆออสเตรเลีย ได้ละรายได้ดีนะคะ ส่วนตัวยังเคยคิดเลยว่าเอ้ยถ้าอยากย้ายไปอยู่ที่ดาวิน เราอยากจะไปทำ ฟาร์ม มะพร้าวน้ำหอม อยากไปทำฟาร์มมะพร้าวน้ำหอมมากๆเลยค่ะทุกคน อยากทำฟาร์มผลไม้ไทยเพราะรายได้ดีมากๆค่ะ ของที่นี่ถ้าทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นผักเอย ผลไม้ไทยเอยถ้าเอามาขายที่ออสเตรเลียขายให้เพื่อนๆคนไทยด้วยกันนะคะ ได้ราคาดีมากๆค่ะ ค่ะ ทุกคนคะก็ <coughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ มีการแนะนำให้ทุกคนรู้ไปแล้วว่ารัฐไหนยังไงแล้วคลิปหน้าเราจะมาแนะนำการเข้าไปเลือก ว่าเพื่อนๆ จะ ตัดสินใจ ลองสมัครงานที่รัฐไหนดูนะคะ ก็คือ มีของดาวิน ของแอดิเลดแล้วก็เพิร์ธอันนี้เอ้ยไม่ใช่ ดาวินแอดิเลดแล้วก็ควีนแลนด์ก็คือบริสเบนนะคะ ไม่ค่อยหนาว แล้วก็มีอีกสี่ รัฐที่หนาวก็คือนิวเซาท์เวลส์วิกตอเรีย เพิร์ธแล้วก็แทสเมเนียนะคะ ที่จะหนาวๆ มีทั้งหมด 7 รัฐนะคะของออสเตรเลีย มี ค่ะ ก็ ยังไงก็ หวังว่าจะคลิปนี้จะเป็น ให้ความรู้กับทุกคนนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่คลิปหน้าพร้อมกับ การเข้าไปในแอปสมัครงานนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ